หัวข้อที่จะพูดถึงก็คือ Delta G และค่าคงที่สมดุลนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมโยงระหว่าง Delta G กับค่า K และค่า Q โดยที่ว่านะครับเราจะมาพิจารณาในสไลด์หน้านี้ก่อนนะครับสำหรับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้เอง ค่าพลังงานเสรีมีค่าน้อยกว่าศูนย์ระบุด้วย Delta G น้อยกว่าศูนย์ทีนี้เรากำลังพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างทิศทางของปฏิกิริยา ก็คือปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นไปข้างหน้าย้อนกลับนะครับหรืออยู่ในสมดุล โดยจะนำตัวที่เป็น Q K และ Delta G มาเชื่อมความสัมพันธ์กัน ทีนี้สิ่งที่เราจะพูดในส่วนตรงนี้ก็คือ ถ้าเราเริ่มแรกเราพิจารณาในสภาวะสมดุลนะครับ สมดุลอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เราจะรู้ว่าสูตรในการหาค่า Q กับค่า K เนี่ยมันสูตรเดียวกัน แต่มันจะแตกต่างกันโดยการที่เราแทนค่าความเข้มข้นนะครับ สมมติเราแทนค่าความเข้มข้นที่ภาวะสมดุล เราจะได้ว่าค่า Q กับค่า K เนี่ยคือสิ่งเดียวกันเลย แต่ถ้าเราแทนค่าความเข้มข้นที่ภาวะอื่นๆที่ไม่ใช่สมดุล เราจะคำนวณค่า K ออกมา แล้วเราจะเปรียบเทียบว่าค่า K เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า โดยที่ถ้าค่า Q มีค่ามากกว่าค่า K ปฏิกิริยาจะต้องย้อนกลับนะครับ ส่วนถ้าค่า Q น้อยกว่าค่า K ปฏิกิริยาก็จะไปข้างหน้ามากขึ้น ดังนั้นในเบื้องต้นเรารู้แล้วว่าถ้าที่สมดุลเราได้แบบนี้นะครับ ปฏิกิริยาไปข้างหน้ากับปฏิกิริยาย้อนกลับเกิดได้ดีทั้งคู่นะครับ ดังนั้นผมจะใช้ลูกศรเป็นตัวแทนนะครับ ก็คือถ้าคุณเห็นขนาดลูกศรที่ใหญ่กว่าหรือยาวกว่าเนี่ยบ่งบอกว่าปฏิกิริยาไปด้านนั้นได้ดีกว่า ซึ่งในกรณีที่สมดุลเนี่ยเราจะเห็นว่าขนาดของลูกศรเนี่ยมันเท่ากัน ไปข้างหน้ากับย้อนกลับเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นที่สมดุลเนี่ยจะไม่มีการเลื่อนของปฏิกิริยาไปด้านหน้าหรือย้อนกลับ และเรารู้ว่าตรงจุดนี้ delta G เท่ากับศูนย์ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่จุดสมดุลนะครับ เราก็สามารถพิจารณาได้โดยการพิจารณาค่า Q นะครับ เทียบกับค่า K ค่า Q ถ้าเป็นกรณี Q มากกว่า K ในลักษณะแบบนี้เราก็รู้ว่าถ้าเราเขียน K อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ Q อยู่ตรงนี้ Q มากกว่า K ปฏิกิริยาจะต้องย้อนกลับนะครับ เพื่อทำให้ค่า Q เนี่ยมีค่าเท่ากับค่า K เราจะเห็นลูกศรนะครับ ตรงนี้ปฏิกิริยาย้อนกลับเด่นชัดกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยในกรณีที่มันเกิดย้อนกลับเนี่ยโดยตอนที่เราศึกษาเรื่องเทอร์โมไดนามิกส์เนี่ยเราศึกษา Delta G มาใช่ไหม Delta G สำหรับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองได้เนี่ยมันจะต้องเกิดในลักษณะที่ว่าจากด้านซ้ายซึ่งเป็นสารตั้งต้นเกิดไปเป็นผลิตภัณฑ์ด้านขวาได้มากขึ้นถูกไหมครับ อันนี้คือเกิดเองได้ แต่ทีนี้ถ้ามันเกิดเองไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะต้องเกิดย้อนกลับไปทางสารตั้งต้น ดังนั้นในกรณีนี้ถ้า Q มากกว่า K เราจะได้ความสัมพันธ์ว่า Delta G มากกว่าศูนย์ ในกรณีต่อมาถ้าค่า Q น้อยกว่า K เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เราวาด K ไว้ และ Q น้อยกว่าอยู่ตรงนี้ Q ก็จะวิ่งมาที่ K ดังนั้นปฏิกิริยาจะเกิดไปข้างหน้ามากขึ้น ถ้ามันเกิดไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับ ก็คือปฏิกิริยาเกิดจากซ้ายไปขวาเนี่ยแหละ หมายความว่าปฏิกิริยานี้สามารถเกิดขึ้นเองได้ delta G ก็จะมีค่าน้อยกว่าศูนย์ ดังนั้นตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองได้เนี่ย ค่า Q จะน้อยกว่าค่า K delta G จะน้อยกว่าศูนย์ ดังนั้นเราก็เริ่มมาสร้างความเชื่อมโยงระหว่าง delta G และก็ Q โดยใช้สูตรนี้ อันนี้เป็นสูตรที่เราจะเห็นว่าในสูตรมี delta G อยู่ สอง ค่า ถูกไหมครับ delta G ค่าตรงนี้นะครับ จะเป็น delta G ที่ ระบุด้วยเลขศูนย์ตรงนี้มันคือพลังงานเสรีที่สภาวะมาตรฐาน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสภาวะมาตรฐานเนี่ยเราจะระบุว่าเป็นความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็บางครั้งเราก็อาจจะระบุด้วยว่ามันก็จะเป็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ค่า R คือค่าคงที่ของแก๊ส ก็คือหน่วยอันนี้ จูลต่อเคลวินต่อโมล เราจะเห็นว่าค่า R เนี่ย มันจะสัมพันธ์กับสิ่งที่เรากำลังศึกษา delta G เป็นหน่วยหนึ่งนะครับของพลังงาน ดังนั้นค่า R ก็จะเกี่ยวข้องกับพลังงานมีจูลอยู่ด้วย อุณหภูมิเป็นอุณหภูมิสมบูรณ์นะครับ ก็คือหน่วยเป็นเคลวิน ทีนี้เนี่ยเราจะศึกษาที่สภาวะสภาวะหนึ่งก็คือที่สภาวะสมดุล โดยที่สภาวะสมดุลนะครับ เราจะได้ว่า delta G เนี่ยเท่ากับศูนย์และ Q เท่ากับ K ดังนั้นนะครับ เมื่อเราแทนตรงนี้เข้าไปมีค่าเท่ากับศูนย์ คุณจะเห็นว่าตรงนี้เท่ากับศูนย์ เราจะสามารถพิจารณาเทอมที่เหลืออยู่ตรงนี้ได้ เราจะย้ายข้างให้เรียบร้อย เราจะได้สมการเป็นตรงนี้นะครับ ทีนี้ในสูตรที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็น natural log ใช่ไหมครับ แอล เอ็น คุณสามารถเปลี่ยนเป็น log ฐาน สิบ แบบนี้ได้ โดยเอา สองจุดสามศูนย์สาม มาคูณ ในกรณีที่เราพิจารณาสูตรตรงนี้ เราจะเห็นว่าเรากำลังพิจารณาค่า K นะครับ ที่อุณหภูมิใดๆที่เราสนใจ ก็คือง่ายๆ ค่า K นี้ เราสามารถเลือกศึกษาเมื่ออุณหภูมิใดๆก็ได้นะครับ ทีนี้กลับมาดูสมการด้านซ้ายเหมือนเดิม สมการด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการหาค่า K ออกมานะครับ ค่า K มันอยู่ในรูปของ log ใช่ไหมครับ เราก็จะมีวิธีทำก็คือคุณมี delta G ลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ เท่ากับลบ อาร์ ที log K แบบนี้ เราจะย้ายเทอมนี้ไปอยู่ด้านซ้ายนะครับ ย้ายมาตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวคุณจะได้ลักษณะที่ว่าเป็น log K เท่ากับ delta G ศูนย์ส่วนด้วย อาร์ ที แบบนี้ใช่ไหม เอาเครื่องหมายลบมาด้วย หลังจากนั้นถ้าเราจะหาเฉพาะค่า K คุณก็เอา exponential ยกกำลังเข้าไปทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นด้านขวามือเนี่ยคุณก็จะเป็นแบบนี้ ด้านซ้ายมือจะสามารถลดรูปเหลือมาเป็น k แบบนี้ได้ ดังนั้นเราจะได้สูตรอันนี้ออกมาอีกสูตรหนึ่ง ก่อนจะไปจากหน้านี้เดี๋ยวเราลองมาดูหน่วยสักนิดหนึ่งนะครับ หน่วยของ delta G ศูนย์ที่คำนวณโดยใช้สูตรนี้เนี่ย คุณจะเห็นความประหลาดนิดหนึ่งในการพิจารณาหน่วย delta G ซึ่งปกติเราจะรู้อยู่แล้วว่า delta G ศูนย์เนี่ยหน่วยมันจะเป็นหน่วยพลังงานก็คือจูลหรือกิโลจูลนะครับ แต่ทีนี้พอเราเอามาแสดงความสัมพันธ์กับตรงนี้นะครับ เราจะได้ว่าถ้าเราดูด้านขวาของสมการตัว R ตัวนี้เรารู้ว่าหน่วยของมันคืออะไร ผมเขียนข้างบนนะ จูลต่อเคลวินต่อโมลใช่ไหม แล้วคุณเอามาคูณกับเทอมที่เป็นอุณหภูมิตัวนี้ ตัว T คือเคลวิน มันจะตัดกันในลักษณะที่เป็นแบบนี้ ดังนั้นมันจะเหลือเป็นจูลต่อโมล ในกรณีที่เราจะเอา delta G มาเทียบกับสูตรตรงนี้นะครับ delta G ศูนย์ของเราจะมีหน่วยเป็นจูลต่อโมลนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าในการคำนวณเนี่ยเราไปหา delta G ศูนย์มา ซึ่ง delta G ศูนย์มีหน่วยเป็นจูล แต่พอเอามาแทนในสูตรนี้เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยมันเป็นจูลต่อโมลอ่ะทีนี้เราก็ลองมาดูความสัมพันธ์นะครับในสมการตรงนี้ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือนะครับค่า K ค่า K ที่อยู่ในสมการตรงนี้มันอยู่ในส่วนที่เป็นของล็อกใช่ไหมครับ เราน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เรื่องล็อกพอสมควรนะครับ ก็คือค่า K เนี่ยถ้ามันมีค่ามากค่าน้อยเนี่ยมันจะส่งผลต่อเครื่องหมาย โดยที่ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าอ่ะผมเขียนให้ตรงนี้ ถ้าเราพิจารณาล็อกล็อกใดๆก็ตามนะครับ เช่นล็อกหนึ่งจะมีค่าเท่ากับศูนย์อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้นะครับ และล็อกตามด้วยตัวเลขใดๆที่น้อยกว่าหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้คือเครื่องหมายลบแล้วก็ตามด้วยตัวเลข และถ้าล็อกของคุณมากกว่าหนึ่งอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง จะมีเครื่องหมายเป็นบวก ทีนี้ค่า k ที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยเรากำลังพิจารณาในสองกรณีก็คือ k น้อยกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า k น้อยกว่าหนึ่ง คุณนำ k เข้าไปแทนในตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือค่า log k จะมีค่าเป็นลบ ดังนั้นเราเอาสมการมาเขียนตรงนี้เลย delta G นะครับ เท่ากับลบ อาร์ ที log k ถ้า k เราเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหม ลบไปเจอกับลบตรงนี้กลายเป็นบวก เพราะฉะนั้น delta G ของคุณจะมีเครื่องหมายเป็นบวก ซึ่ง delta G เครื่องหมายเป็นบวกบ่งบอกว่าปฏิกิริยาเนี่ยจะเกิดไปข้างหน้าได้ไม่ดี จะเกิดไปในทิศทางที่ย้อนกลับนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเราดูเครื่องหมายเนี่ยเรารู้ delta G ควรจะมีลักษณะที่น้อยกว่าศูนย์ มันถึงจะเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าหรือเกิดขึ้นเองได้ โอเคนะ ต่อมาถ้าเราพิจารณาค่า k มากกว่าหนึ่ง ค่า k มากกว่าหนึ่ง เราก็เอาสูตรมาเหมือนเดิมนะครับ delta G เท่ากับลบ อาร์ ที log k ถ้า k มากกว่าหนึ่ง เทอมนี้เทอม log k จะเป็นบวก บวกไปคูณกับลบ ดังนั้นคุณจะได้ลบ delta G ของคุณจะเป็นลบ ปฏิกิริยาจะเกิดไปข้างหน้าได้มากกว่า ก็คือเกิดได้ดีกว่านั่นเองนะครับ จะไม่เกิดย้อนกลับ โอเคนะ ตรงนี้เราเห็นความสัมพันธ์ของค่า K ในสูตรที่เรากำลังเชื่อมโยงสมดุลเข้ากับ delta G แล้วนะ ทีนี้ไอ้ delta G เนี่ยเราสามารถพิจารณาได้จากหลากหลายสูตรเลยในการคำนวณหา ในที่นี้คุณจะเห็นว่าจากสไลด์ตรงนี้นะครับจะมี สอง สูตรที่เราสามารถพิจารณาได้นะครับ ก็คือเราเรียนมาแล้วในบทของ Thermodynamics ก็คือสูตรแรกที่อยู่ข้างบนตรงนี้จะพิจารณาโดยถ้าเราทราบการเปลี่ยนแปลง enthalpy นะครับ และก็การเปลี่ยนแปลง entropy ตรงนี้ เราก็สามารถนำมาพิจารณาได้โดยใส่ตัวแปรอุณหภูมิที่เขาต้องการพิจารณาในตรงจุดนั้นเอาไว้นะครับ ต่อมาถ้าเรารู้ตัวนี้ delta G เอฟ ศูนย์ หรือ delta G ศูนย์ F เนี่ยก็คือเป็น delta G นะครับมาตรฐานของการเกิดถูกไหมเราก็ทราบสมการเคมีใช่ไหมพอเราทราบสมการเคมีเราจะรู้ว่ามันมีส่วนที่เป็นของผลิตภัณฑ์กับส่วนที่เป็นของสารตั้งต้น เราก็ไปหาผลรวมมาเช่น ผลิตภัณฑ์มีกี่ตัว ถ้าผลิตภัณฑ์มี สอง ตัว เราก็จะมีเทอมนี้ สอง เทอมนะครับ แต่ละเทอมจะขึ้นอยู่กับจำนวนโมลในสมการเคมีที่ต้องนำมาคูณด้วย และก็สารตั้งต้นก็เช่นเดียวกัน ใช้วิธีคิดแบบในส่วนที่เป็นของผลิตภัณฑ์ คุณเอา สอง ส่วนนี้มาลบกันจะได้ delta G อันนี้ออกมา โอเคนะครับ ส่วนสมการข้างบนอันนี้ ถ้าเขาให้เราอ้างอิงว่าพิจารณาการเปลี่ยนแปลง delta H ศูนย์ ก็คือการเปลี่ยนแปลง enthalpy เราก็สามารถหา enthalpy ได้จากสูตรนี้เหมือนกัน ถ้าเรารู้ค่า enthalpy มาตรฐานของการเกิด ถูกไหม ส่วน entropy ตัวนี้เราก็รู้ว่าสูตรมันคล้ายๆกันแหละนะครับ เราก็สามารถนำมาพิจารณาได้เช่นเดียวกัน